เยอะแล้วครู
หืม ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้คำตอบคือ
สามจุดหก
สามจุด หก นะคะ สามจุดหก บางคนวัดได้สองผิดไหม ไม่ผิดนะคะ แล้วให้มันได้ใกล้เคียงกับ คุณครู ถ้าได้ ถ้าวัดแล้วออกมาเท่ากับสี่เป็นไง เยอะไปไหมคะ
สองจุดหนึ่งก็เยอะไป
เยอะไปนะ
เฮ้ยแล้ว
วัด ถ้าสองก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ถ้าอะไรอีก
ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งจุดห้า
ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งจุดห้าครูว่าถ้าหนึ่งจุดห้ามันก็จะ
ถ้าหนึ่งจุดเก้า น้อยไป
น้อยไปนะคะอ่ะ
หนึ่งจุดหก
ดูดูนะคะอ่ะเฉลย เฉลยนะคะอ่ะที่เราตกลง พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเศษนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน พื้นที่รูปสามเหลี่ยมตอถอทอนะคะครูก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน ความสูงบางคนอาจจะได้สองก็ได้ นะคะ หนึ่งจุดเก้าก็ได้แล้วแต่นะคะ ครูใช้สูตรคูณแม่สองตาสองหนึ่งสองสองสองสี่จากนั้นนำมาคูณกัน หนึ่งจุดแปด คูณ สอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับจำนวนนับก็จะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะก็คือ สามจุดหก ตารางเซนติเมตรนะคะอ่าตอบ อ่าเสร็จแล้วนะ อ่ะข้อต่อไป ข้อนี้ง่ายเลยเดี๋ยวข้อที่สาม ง่ายมาก มันมีมุมฉากให้แล้วนะคะรูปสามเหลี่ยมส ส อมหรืออสมก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะเรียกนะคะ
สอมอนี่คือความสูงนะครับ
อ่ะดู เราจะพิจารณาจากรูปในหนังสือการนักเรียนดูในหนังสือนักเรียนดูฐานของนักเรียนคือด้าน
สอง
ส มอันนี้โจทย์กำหนดมาให้เลยคือด้านนี้ส ม
และความสูง
ดูความสูง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุม ฉากดูในวิชวลค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะครูบอกแล้วด้านสองด้านนี้เป็นด้านประกอบมุมฉากถ้าครูอ่ะไม่ใช่ครูสีหนังสือกำหนดให้สามนี้เป็นฐานความสูงที่นักเรียนจะต้องหาต้องหาด้าน
ด้านสองจะต้อง
อ ส
นั่นแหละ
นักเรียนก็ต้องวัด
สี่จุดห้า
อ่าวัดได้เท่า
สี่จุดห้า
ไหร่
สี่จุดห้า
อ่านักเรียนวัดลองวัดเลย
วันแล้วสี่จุดห้า
วัดเลยนะคะ ได้เท่าไหร่กันบ้าง
สี่จุดห้า สี่จุดห้า
หนูได้ สี่จุดอ่ามีคนได้ สี่จุดหก สี่จุดห้า ได้อะไรอีก
สี่จุดสี่
สี่จุดหก
เอาวัดหน่อยดิวัดหน่อยดิ ได้สี่จุดห้าวันแล้ววัดกี่รอบกี่รอบได้สี่จุดห้า
อ่ะ อ่ะเพิ่นบอกวัดกี่รอบกี่รอบก็ได้ สี่จุดห้า สี่จุด อันนี้ได้ สี่จุดอ่ะห้าอ่ะไหน
ห้า
มันจะมีไม้บรรทัดบางอันได้ สี่จุดหกอันไหนใครได้ สี่จุดหก อันนี้อันนี้สามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะอันนี้มันเป็นฉากอยู่แล้ว
อสอ
อ่ะอันนี้ได้สี่จุด
เอ้ย ม
อันนี้ก็ได้ สี่จุดห้าอ่ะใครได้ สี่จุดหก ก็ได้ สี่จุดห้า ก็ได้อ่ะให้แล้วแต่นักเรียนวัดมา ถ้านักเรียน
สอง
สี่บางคนได้ สี่จุดหก ก็ได้ สี่จุดห้า แต่ครูแนะนำให้เอา สี่จุดอะไรดีกว่า
จุดห้า
สี่จุดหก ดีกว่าไหมคะ
ดี
มันสามารถตัดทอนกันได้ไหมถ้าเราเอา สี่จุดหก อ่ะใครได้ สี่จุดหก อ่ามีคนได้ สี่จุดหก บางคนได้ สี่จุดห้า ถ้าเรียนง่ายก็เอา สี่จุดหก ก็ได้
สี่จุดหก คูณ คูณเลย
ถ้านักเรียนเอา สี่จุดห้า ก็ได้นะคะ นักเรียนถ้านักบางคนได้ สี่จุดห้า เลยเอา สี่จุดห้า คูณ สาม เสร็จแล้วก็หารด้วย สอง ได้ยัง ได้ยังคะ อ่ะเดี๋ยวครูเฉลยเลยนะ อ่ะเสร็จแล้วนะ อ่ะ สูตรเหมือนเดิม แล้วครูก็จะเรียกชื่อพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ อสมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สูง สี่จุดหก คูณฐานคือ สาม อันนี้ตัดทอนได้ สูตรคูณแม่สองตัดได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ ใส่สองแล้วก็จุด สองอะไรได้หก สอง สาม หก เราก็จะได้ สองจุด สองจุดสาม สองจุดสาม คูณด้วยสามก็จะได้ หกจุดเก้า นะคะ ข้อนี้ หกจุดเก้า ตารางเซนติเมตร อีกหนึ่งข้อ เดี๋ยวให้นักเรียนวัดอีกหนึ่งข้อ รูปสามเหลี่ยม คอ งอ จอ นะคะ กำหนดฐานคือ สี่จุดสาม เดี๋ยวให้แสนศักดิ์มาหาฐานของรูปนี้
แสนศักดิ์ตอบมากกว่าผมอีกแสนศักดิ์ไม่เคยได้ออก
อ่าแสนศักดิ์อ่ะเดี๋ยวให้แสนศักดิ์
เออ
ดู ดูก่อนนั้นทุกคนดูด้วยฐานคือด้านจองอนี้เป็นฐาน มุมตรงข้ามฐานก็คือมุมคอนี้เราต้องลากนะคะ
แสนศักดิ์เขาเก่งกว่าผมอีก
มุมอะไรคะ มุมที่ฐานเนี่ยมุมยอดขอโทษนะมุมยอดลงสู่ฐานนักเรียนจะ จะวัดอย่างนี้เลยได้ไหม ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ตั้งฉากเสร็จแล้วต้องวัดให้ตั้งฉากทำยังไงอาแสนศักดิ์ อ่ะแสนศักดิ์ออกมาหาเลย
ขอคิดก่อนเอออันนี้ไม่ใช่
ฐานอยู่ตรงนี้จะทำยังไง จะลากไป
เออยากแล้ว
ฐานอันนี้คือฐานนะคะฐานอันนี้คือมุมคอคือความสูงหนูจะต้องลากนะคะ ว่ายังไงเอ่ย มันใช่ฐานไหมเอ่ยไม่หนูสามารถต่ออะไรได้คะ ต่อเส้นให้ยาวได้อ่ะ เวลาทำลากให้มันเป็นยังไงคะ ลากให้มันพอดีแล้วก็ลากลากยาวไปก่อน ทางไหนคะมุมยอดมุมยอดเราอยู่มุมคอเราก็ต้องลากส่วนของเส้นตรงไปอ่า ลากให้ยาวๆไปเลยค่ะอ่าเสร็จแล้วเราจะต้องหามุมอะไรคะ ส่วนสูงนะคะลากมุมยอดนี้สู่ ฐานเวลาทำก็ต้องให้ตั้งตั้งฉากแล้วก็เอาไม้ฉากเนี่ยทาบไปที่ส่วนของเส้นตรงอ่า แล้วก็ลากลงมา ให้ให้เนี้ย องศานะคะตรงนี้
ติดกับฐาน
ติดกับฐานอ่าอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ได้เท่าไหร่
สองเอ้ยหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
อ่าเอ้ยให้ตรงให้ตรงขอโทษทีค่ะ อ่าได้ดูตรงนี้หนึ่งจุดอะไรคะ
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าหรืออ่าหนึ่งจุดเก้าบางคนได้เท่าไหร่มีได้เท่าไหร่กันบ้าง
หนึ่งจุดเก้าเหมือนกัน
สองอ่ะบางคนได้สอง เอาสองก็ได้นะคะเอาสองดีกว่าดีไหม อ่าดูจากตรงนี้นะคะสองได้ไหม
ได้
ได้ครูว่าถ้านักเรียน หนึ่งจุดเก้า นักเรียนจะตัดทอนยากแล้วก็ลำบากนะคะให้ส่วนสูงคือ สองเพราะ อ่ะ ให้ส่วนสูงคือ สองนะคะ ฐานคือ อ่าดูในวิชวลนะคะเมื่อกี้ฐานของคุณครูผิดฐานคือ สี่จุดสาม ส่วนสูง คือ สองนะคะให้ส่วนสูงคือ สอง เดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวครูเฉลยให้เลยไม่เดี๋ยวนักเรียนกลับไปทำต่อนะคะครูก็จะให้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมของงจเท่ากับเศษหนึ่งส่วน สองนะคะคูณสูงคือ สองฐานคือ สี่จุดสามลงพี่ปื๊ดลงแป๊บนึง คือ สี่จุดสาม
ต่อไปคูณหาร
ใช้สูตรคูณแม่สองตัดนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์คือ สี่จุดสาม ตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้การบ้าน การบ้าน หน้า สองร้อยสี่สิบห้า ข้อที่หก ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสองของครูมีเฉลย อ่านหนังสือนักเรียนมาของคุณครูมีอะไรคะ มีเฉลยนิดนึง ข้อที่ ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ สองนะคะสี่ข้อสี่ข้อพอไหม
โอ้ยเยอะ
วาดภาพด้วยวาดภาพด้วยนะข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสองเอาข้อไหนด้วยนะคะ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เอากี่ข้อ
เอาสามสามสาม
แต่ว่าแสนศักดิ์จะเอาห้าข้อ
สาม เฮ้ยสามโมง สามสาม
อ้าวแสนศักดิ์จะเอาห้าข้อครูตามใจแสนศักดิ์นะคะตั้งแต่ข้อที่แปดถึงข้อที่
สอง
เราทำไปยังข้อที่แปดเนี่ย
แปด
ยังยังใช่ไหมคะ ยังอ่านักเรียนดู ข้อที่แปดนะฐานคืออะไรใช่สี่ไหม
ไม่ใช่
ยาวหมดเลยนะ
แค่แบบแปด
มาดูให้ดีนะคะอ่าข้อนี้
โถโถโถ เก่ง
เกี่ยวไหมห้านี่เป็นเกี่ยวไหมคะด้านประกอบอ่าดูให้ดีว่าด้านไหนที่โจทย์ลวงมา
ห้าไม่เกี่ยว ห้าไม่เกี่ยว แปดคูณด้วยสาม
อ่าค่ะถ้าโจทย์ลวงมาเนี่ยก็ไม่ต้องนะคะเอาเวลาทำดูว่าอะไรคือส่วนสูงอะไรคือความยาวของฐานการบ้านห้าข้อข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสองหน้าสองร้อยสี่สิบห้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู